สวัสดีตอนเช้าค่ะ พามาชมบรรยากาศระหว่างทางไปสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เราจะเดินทางไปสู่สถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มพระอาทิตย์ทอแสงเหลืองอลามอยู่ อยู่สวยงามมากๆค่ะ เห็นด้วยตาสัมผัสถึงใจเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆ ขณะที่ มองจากข้างในรถนะคะ ออกไปข้างนอก อันนี้เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราต้องมา แวะชมกัน ด้านขวามือนี้นะคะ ที่เห็นเป็นขั้นบันไดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะถึงสถานีขนส่งจังหวัดพังงาแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบข้างด้านขวาของสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงานะคะ จะเห็นมีต้นมะพร้าวภูเขาล้อมรอบบริเวณสถานีนะคะ ถ้าเราสังเกตแดดจะจัดมากๆเลยค่ะวันนี้ แต่ลมพัดเย็นจริงๆเลยค่ะ ใครได้มาสัมผัสที่นี่แล้วจะรู้เลยว่าบรรยากาศดีจริงๆค่ะ เห็นด้วยตาสัมผัสถึงใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านพี่ออนนะคะ ในสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันนะคะ ว่าร้านพี่ออนมีอะไรให้เราได้ซื้อบ้างทานบ้าง มาถึงที่นี่ถ้าไม่ได้แวะร้านพี่ออนนี่ถึงว่ายังมาไม่ถึงสถานีขนส่งจังหวัดพังงานะคะ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ ด้านข้าง พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เราจะเห็น ชื่อร้านจื้อแปดนะคะ ร้านจื้อแปดนี่คือร้านพี่ออนเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเข้าไปคุยกับพี่ออนในร้านกันดีกว่าค่ะ ในร้านมีที่นั่งให้ทานอาหารด้วยนะคะ เราสั่งอาหารกับพี่ออนเสร็จเราเข้ามานั่งในร้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับพี่ออนกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะพี่ออนนะเออเดี๋ยวพอดีพี่ออนอยู่ที่พังงานะคะพอดีเอ่อถ้าใครที่อยากมาเที่ยวพังงานะคะก็นั่งรถโดยสารเอ่อของกรุงเทพ เอ่อมาลงพังงาที่บขสพังงาค่ะ ก็ที่ที่บขสที่ร้านพี่ก็จะมีขาย เอ่อข้าวแกงอาหารนะคะก็มีของฝากมากมายเลยของประจำจังหวัดพังงาก็สถานที่เที่ยวที่นี่ก็มีเยอะนะคะก็จะมีพวกทัวร์อะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถเอ่อมีถ้าเที่ยวในเมืองก็จะมีรถสองแถว เอ่อโดยสารก็จะเที่ยวรอบรอบพังงาเลยก็ได้เอ่อ ก็อยากให้เอ่อทุกคนนะคะมาเที่ยวที่พังงาเพราะว่า พังงาน่าเที่ยวค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาดูอาหารของพี่นะคะ มีซาลาเปานะคะ มีลูกชิ้น มีติ่มซำ มีอาหารข้าวราดแกงนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย มีไข่พะโล้ มีคั่วกลิ้ง มีอาหารหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะ ปกติมีน้ำยาอยู่ชั้นนี้ด้วยนะคะ
ของฝากของฝากอยู่ด้านหน้า เอ่อของฝากของประจำจังหวัดพังงานะคะพวกนี้ค่ะจะเป็นน้ำพริก เอ่อไตปลาแห้งก็อันนี้จะเป็นของของตรังก็จะมีมากมายค่ะ
อืม
เช้าเช้าก็มีพวกเอ่อ กาแฟขนมสดก็มีนะคะ
ก็มีกาแฟถั่งเช่า กาแฟกระชายดำ เนสกาแฟ แล้วแต่เราชอบชงเองได้เลยค่ะ self-service นะคะ ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นเวเฟอร์
อืม
แล้วก็มีอาหารให้เลือกดูด้านหน้าได้เลยค่ะ
ตัวแรกนะคะ
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะ พามาเยี่ยมชมด้านหน้าของสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันบ้างนะคะ อันนี้คือด้านหน้าสุดของสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันเลยนะคะ ใครมาถึงจะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ เขียนว่าสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงา ถือว่าเรามาถึงกันแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ พอมองไปทางขวาจะเห็นคิวมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ local bus นะคะ ใครอยากจะไปจุดไหนสามารถติดต่อทางคิวมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ อันนี้คือตัวอาคารของสถานีขนส่งจังหวัดพังงานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเยี่ยมชมในสถานีขนส่งโดยสารจังหวัดพังงากันนะคะ สวัสดีค่ะ